สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับหนูเช่นเคยนะคะ กับช่องสวัสดีไทยแลนด์ วันนี้หนูได้เมนู ส้มตำปลาร้ากุ้งดองนะคะ กุ้งดองทำเอง ตำเองกินเอง ผักดองนะคะผักกาดเขียวปลีดอง วันนี้ จะลองใช้มือดู <laughs> แซ่บๆนะคะแซ่บๆเนาะ แซ่บๆมาเด้อมาเด้อจ้า ทุกคนทุกท่าน จัดพาข้าวปลาปลามากินด้วยกันนะคะ อืม แซ่บอยู่แล้วแหละนะคะทำเองเนาะ <laughs> ไปซื้อเขากินก็เสี่ยงดวงเอาเสี่ยงดวงเอานะคะ จะแซ่บไม่แซ่บจะอร่อยไม่อร่อย กุ้งตัวใหญ่มาก ต้องหั่นครึ่งเลยนะ ตัดครึ่งเนาะ หนูเราเอา ขี้เอาไส้เอาเส้ยอะไร เอาถุงกระเพาะอาหารที่หัวออกหมดแล้วนะคะ เห็นไหมกินได้หมดเลย โหมันตัวมันชิ้นใหญ่มาก อืม อร่อยค่ะนัว นัว ไม่เค็ม ของหนูจะไม่ทำแบบ หวานจัดนะหนูจะทำแบบรสชาติแบบ หวานน้อยนัวๆนะ ทำเองครั้งแรกเลยนะกุ้งดองเนี่ย ไม่เคยทำนะคะ อืม หอมแขก ที่ใส่กับกุ้งดองแล้วก็นี่กระเทียม จะลองชิมดู อืม หัวหอมนี่เขาดูด เขาดูดน้ำดองเข้าไปอร่อยเลยค่ะ ไม่เค็มนะ นัวนัวหวานหวานหวานนิดหน่อย อืมกุ้งดองหนูแซ่บมากเลยอร่อยมาก <laughs> ภูมิใจในตัวเอง <laughs> ทำครั้งแรกแล้วอร่อยเลย หนูดองไว้หลายวันแล้วนะคะไม่ได้ทำกินสักทีหนึ่งแช่อยู่ในตู้เย็น อืมอืมอืม แซ่บ เผ็ดเผ็ด น้อยๆมันเผ็ด อืม แซ่บ เดี๋ยวซดนะน้ำผักดอง เผ็ด เผ็ดแซ่บนัว โอ้ย <laughs> ยั่วไม่ไหว อันนี้เป็นส่วนหัวนะคะ หัวนี่หนูเลาะเอา ถุงกระเพาะอาหารเขาออกหมดแล้วนะคะ เหลือแต่มัน แล้วก็ เอ่อกลางตรง ตรงคางเขานะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นกุ้งนิ่มมั้งเนี่ยตัวเนี้ย มีกุ้งนิ่มอยู่สองตัวนะ อุ้ย หล่น อืม อืม แซ่บมาก มันโคก มันเนี่ยยิ่งยิ่งหนัวยิ่งมันมากนะ ไม่ขาวนะ แต่ถ้าเราทำช่วง ใหม่ๆเนาะมันจะขาวเนาะ ดองไว้กะไว้ข้ามคืนก็จะดีนะหลายๆชั่วโมงเนาะถ้ารีบกินนะ หลายๆชั่วโมงหน่อย มันจะได้แบบดับกลิ่นคาว อันนี้หนูดองจนเกินดอง <laughs> ทิ้งไว้หลายวันมาก แซ่บ ต้มกุ้ยช่ายค่ะ หมุนเส้นพันเส้นกับเขาไม่เป็น แซ่บ ในกระเทียม จะลองชิมกระเทียม เดี๋ยวก่อน อืม ขอไปค่ะจะจะจะ เผ็ดแซ่บ เผ็ดแซ่บสะใจ หางเหิงเนี่ยกินได้หมดเลยนะ เนื้อทั้งนั้นเห็นไหม เอากระเทียมใส่ไปด้วย นี่กระเทียมที่ดองใส่นะคะ ดูสิรสชาติจะเป็นยังไง อืม อร่อยค่ะ กระเทียมก็อร่อย ใส่มะเขือเขือลูกเล็กๆนะ เปรี้ยวดีมากเลย แต่ส้มตำเนี่ยหนูจะไม่ชอบเปรี้ยวเกินนะ จะตำแบบรสชาติแบบเปรี้ยวๆนัวๆเนาะ เปรี้ยวนัว นัวนำ เปรี้ยวตาม โอ้ยมันตัวใหญ่มากเลย ที่แรกคิดว่าตัวเล็กๆ โลสองร้อยหกสิบเนี่ยใส่นี่นะ ดู โอ้ คำเดียว มันจะเต็มปากเกินไปไหม เอาคำใหญ่ๆเอาไป จัดไป อืม อืม แซ่บมาก บัวแขกไม่ได้รับเชิญ กินเผ็ดนิดหน่อยทีไรมาทุกที อืมอร่อย แซ่บนัว ที่จริงอะเอาไปใส่ต้องใส่ช่องฟรีซฟรีซไว้นะคะ ช่องแช่แข็งเนาะ เพื่อแม่ก็แบบ เขาไอ้นั่นเกินนะคะ อืม แซ่บนัวมาก อืม เริ่มแสบท้อง นัวลึก มุดได้ไงเนี่ย ที่แรกหนูคิดว่าหนูจะกินไม่หมดนะเนี่ย <laughs> มันแซ่บหลาย